กิ่งแก้วคุณกิ่งแก้วจะมีปัญหาเนื้องอกที่มดลูก เอ่อเมื่อตั้งแต่เป็นตั้งแต่เมื่อไหร่อะครับคุณกิ่งแก้ว
เป็นตั้งแต่ปีสี่ห้าค่ะ
สองห้าสี่ห้า
คือสองห้าสี่ห้านั้นจะเริ่มมีอาการปวดประจำเดือน
ครับ
ปวดถึงขนาดว่าต้องทานยาอยู่ทุกเดือนค่ะ ประจำเดือนจะมาเป็น เป็นเดือน คือไม่หยุดเลย
ครับ
จนกระทั่งซีด ซีดก็เลยทีนี้อยู่ไม่ได้ต้องไปหาหมอทีนี้
ตอนสี่ห้านั้นอายุเท่าไหร่ฮะ
สี่ห้าก็อายุสี่สิบหกค่ะ
สี่สิบหกก็ยังไม่ไม่ถึงวัยหมดประจำเดือนใช่ไหมฮะอาจารย์ครับ
ยังไม่หมดค่ะ
ปกติคือผมไม่ทราบว่าปกติวัยหมดประจำเดือนจะ
ผมผมไม่เคยมีประจำเดือนครับอาจารย์
อ่าอ่าผมทราบฮะผมทราบฮะอาจารย์ฮะ ผมก็ไม่ทราบเนี่ยผมถึงต้องถามอาจารย์นำไพไงฮะ
แต่เห็นกอดไมค์เอาไว้นึกว่าจะตอบเอง
เผื่อจะได้เผื่อจะได้
คือคืออันนี้แล้วแต่คนน่ะนะคะ
อ่า
บางคนก็สี่สิบต้นๆก็เริ่มหมดก็มีแต่บางคนก็ไปหมดเอาตอนห้าสิบกว่าๆก็มี
อ๋อ มันก็เป็นเรื่องของฮอร์โมนเหมือนกัน
อันนี้ก็แล้วแต่หาเป็นเรื่องของฮอร์โมนเหมือนกันฮะ
อ่าแต่อย่างของคุณกิ่งแก้วเนี่ยตอนนั้นสี่สิบหก
ค่ะ สี่สิบหก
ก็ยังมีประจำเดือนปกติดี
มีค่ะปกติ
อ่าฮะแต่เพียงแต่ว่าปวดท้องมาก สุดท้ายแล้วจนทนไม่ไหวหรือเปล่าฮะถึงไปหาหมอ
เพราะว่าที่ทนไม่ไหวเนื่องจากว่ามาไม่หยุดเป็นเดือนนะ
อืม
ทีนี้ซีด เพราะว่ามา มา มาทุกวันเป็นเดือนเดือน
อืมอืมอืม
มันก็เลยสงสัยก็เลยไปหาหมอ
อ่าฮะ
ไปหาหมอ หมอก็ส่งไปที่โรงพยาบาล
ครับ
ไปตรวจ ก็ปรากฏว่าหมอบอกว่าเป็นเนื้องอกที่มดลูก
อืม เนื้องอกธรรมดา
ค่ะ เนื้องอกธรรมดา
อ่าเสร็จแล้วขนาดบอกไหมฮะ
ขนาด ศูนย์จุดเจ็ด เซน
ศูนย์จุดเจ็ดเซนก็ไม่ใหญ่นะฮะอาจารย์
โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่เซน เจ็ด หกถึงเจ็ดเซนติเมตร พูดผิด
อุ้ย
ก้อนใหญ่
หกถึงเจ็ดเซนติเมตรลูกเทนนิสนะฮะ เออประมาณนะฮะเออลูกเบสบอล ใช่ไหมฮะได้ไหมฮะอาจารย์เนี่ยมาประมาณเนี่ยฮะ ใช่ไหมฮะคุณหมอบอกประมาณนี้เลยฮะ
ค่ะ
โอ้โห แล้วทำยังไงฮะคุณหมอบอกวิธีการรักษาไหมฮะ
คุณหมอก็ ตอนนั้นก็ หมอบอกไม่ต้องผ่าตัดก็ได้
ฮะ
ไม่ต้องผ่าตัดกันนี่เพราะปกติบอกไม่ ไม่ผ่าตัดถ้ายังไงก็ไม่ผ่า
ไปบอกคุณหมอหรือคุณหมอบอกคุณกิ่งแก้วฮะ
คุณหมอบอกว่าจะให้ผ่าตัดแต่ไม่เอา
โอ้โห
ไม่กล้า กลัวเรื่องผ่าตัด
อือหือไอของแปลกปลอมขนาดเกือบสิบเซนเข้าไปอยู่ในร่างกายเนี่ยมันมันไม่ปกตินะฮะไม่ยอม
ไม่ยอม
ไม่ยอมแล้วบอกคุณหมอยังไงฮะถามไหมฮะว่ามีวิธีการอย่างอื่นไหมอะไรอย่างเงี้ย
ก็ต้องทำใจแล้วบอกแล้วค่อยไปหาคุณหมอใหม่
ครับ
แล้วอยู่มาก็ ปี ปีที่แล้ว ปีที่แล้วปีห้าห้า
ครับ
ลูกสาวก็บอกว่าแม่ลองเอานี้ไปกินดูบีมเนี่ย
เดี๋ยวเป็นตั้งแต่สี่ห้า แต่ก็ไม่ผ่า
สี่ห้าก็ยังยังยังไม่เจอตอนนั้นสี่ห้ายังไม่เจอ
อ่าสี่ห้าไม่เจอมาเจอตอน
เพียงแต่เพียงแต่ว่าปวดปวดประจำเดือนเรื่อยๆมาที่เป็นมากคือตอนสี่เก้า
อ่า สี่เก้า
สี่เก้าที่ไปที่ปวดมาก
ตอนนี้มันห้าห้าห้าหก หกปี
ค่ะ ก็อยู่มาเรื่อยๆไปตรวจ ไปตรวจทุกปีไปตรวจดูว่ามันจะเป็นเนื้อร้ายไหมไปตรวจ
แต่ไม่ผ่าไม่ทำอะไรเลย
ไม่ทำอะไรค่ะ อยู่เฉย
แล้วหมอหมอบอกไหมฮะว่ามันจะเป็นอันตรายยังไง
ๆหมอหมอก็ไม่ได้บอกอะไรบอกว่าถ้าไม่ผ่าก็ได้
อุ้ย
ถ้าอายุมากๆเยอะๆคงจะจะฝ่อลงไปบ้าง
ฝ่อไปเอง
ฝ่อไปบ้างหมอพูดอย่างนั้นจะจริงหรือเปล่าก็ไม่
จริงไหมฮะอาจารย์ครับ
จริงค่ะ
ทราบ
อืม
คืออันนี้มันขึ้นอยู่กับฮอร์โมนเอสโตรเจนของผู้หญิงเนี่ยแหละค่ะ
ครับครับ
มันถ้ามันเป็นเนื้องอกชนิดธรรมดาไม่ใช่เนื้อร้ายเนี่ย
อืม
โอกาสที่มันจะยุบเองมี อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับระดับฮอร์โมนนะ
อ๋อ อือหือแต่พฤติกรรมแต่อาการที่ยังประจำเดือนมาก็ปวดท้อง
ยังมีค่ะนั้นค่ะยังเป็น
ก็ยังเป็น ทนมาหกปี
ค่ะ
โดยที่ไม่ยอมผ่า
ไม่ไม่ผ่า
โอ้โห ผู้หญิงเป็นประจำเดือนทรมานนะฮะ
ทรมานมากค่ะ
ผมไม่เป็นเนี่ยผมยังรู้เลยว่าทรมาน เจ้าตัวเป็นก็ทน
ทรมานเวลามีประจำเดือนเวลาไม่มีมันก็ไม่ทรมานอีกค่ะ
เออ
เวลามีประจำเดือนมันจะปวดบอกไม่ได้เลยว่าปวดปวดอย่างแรงปวดมาก
อ่าฮะ แล้วที่สำคัญมันไม่หมดด้วยใช่ไหมฮะ
เอ่อเดี๋ยวจะขอเพิ่มเติมอีกนิดหนึ่งเกี่ยวกับเนื้องอกธรรมดาเนี่ยนะคะ
ครับ
ก็คือว่าหมอเขาจะพิจารณาดูว่าเพราะว่าไปตรวจทุกปีอยู่แล้วว่ามันขยายไหม
อืม
ถ้ามันไม่ขยาย มันก็รอได้
อืมอืมอืม
แต่ว่าถ้าการขยายอย่างรวดเร็วเนี่ยมันบ่งบอกถึงว่ามันเนื้อมันจะกลายเป็นเนื้อร้าย ถ้าอย่างนั้นหมอก็บอกหมอก็คงจะบอกว่าต้องผ่าตัดแล้วล่ะไม่งั้นจะแย่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่อันนี้คิดว่าขนาดมันก็ไม่ได้ขยายขึ้นใช่ไหมฮะ
อืม เออ
ฮะแล้วก็อายุเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นระดับฮอร์โมนลดลงมันก็อาจจะฝ่อลงไปได้ด้วยนะคะ
อ่าอันนั้นสมมุติอ่าสมมุติฐานที่คุณหมอก็ก็คาดว่าจะให้เป็นอย่างนั้นด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่ะเสร็จแล้ววันหนึ่งมาเจอบิม
มาเจอบีมก็เลย รับประทานก็ไปวัน ครั้งแรกก็ เดือนแรกก็สาม
ครับ
ตอนตอนเช้าสามก่อนนอนสามวันละหกเลยค่ะ
วันละหกเม็ด
เดือนแรกหกเดือนที่สองก็ลดลงมาเป็นสอง
แสดงว่าอยากหาย
ก็ใช่ค่ะอยาก <laughs> อยากจะหายโดยไม่ต้องไม่ต้องผ่าตัด
อยากหายนะฮะ โดยที่ไม่ต้องผ่าตัดอ่ะสามสามทานอยู่นานแค่ไหนครับ
ค่ะ ทานอยู่ สองเดือนทีนี้ลูกสาวบอกว่าไปตรวจได้แล้วคุณแม่ไปดูที่ยังมีอีกไหมบอกเดี๋ยวก่อนแม่คุณแม่ยังไม่ว่าง จนครบสามเดือนก็เลยไป
ฉันกลัวจะตายอยู่แล้วยังจะให้ฉันไปหาอีก ลูกสาวเนี่ยฮะ เออ
พอครบสามเดือนก็ไปตรวจก็ไม่เจอค่ะ
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ สามเดือน
ที่หลังจากทาน
ทานเช้าสามก่อนนอนสาม ทานอยู่สามเดือนทุกวัน
ทานทานเช้าสามก่อนนอนสามเดือนเดียวแล้วลดลงมาสอง
อ่าฮะ
สองอยู่สองเดือน
สองอีกสองเดือน
แล้วก็ไปตรวจ
เสร็จแล้วก็ไปหาหมอ
ค่ะ
คุณหมอบอกว่า
ไม่มี
อืมหูฝาดไปหรือเปล่าฮะ
ก็ยังถามคุณหมอว่าเห็นวันก่อนยังมีอยู่คุณหมอว่าแล้วผมเป็นหมอคุณไม่เชื่อผมอีกหรือยังไงผมนี่ไม่มีผมบอกว่าไม่มีก็ไม่มีสิ
คุณหมอท่านเดิม ที่เคยตรวจหรือเปล่าฮะ
คุณหมอ ไม่ใช่ค่ะคนละหมอ
คนละท่าน
เพราะนี่เป็นเป็นโรงพยาบาลของเอกชน
เออแต่เอาเอาเอาหลักฐานประวัติการตรวจไปให้คุณหมอดูไหมฮะ
ก็ไม่ไม่ได้เอาไปให้ดู
ไม่ได้เอาไปให้อ๋ออาจารย์ครับเกิดอะไรขึ้นครับ
ค่ะ
อ๋อถึงแม้ว่าอาจารย์จะไม่มีมดลูกก็ตามนะฮะผมว่าผมน่าจะถามได้นะฮะ
ก็เกิดอะไรขึ้นก็ก้อนเนื้อมันหายไปอ่ะ
อาจารย์จะตอบอย่างนี้สิ <laughs> เสียเชิงหมดเลย
ในในหลักในหลักการของภูมิคุ้มกันวิทยา
ครับ อืม
แล้วก็ประสิทธิภาพของผลิตภัณฑ์ของเรา เมื่อกี้บอกว่าทานหกเม็ดใช่ไหมครับหกเม็ดตอนต้นเนี่ยนะครับ
หกเม็ดหนึ่งเดือน
อ่า โอเคสมมติว่าสี่เม็ดละกันนะครับทานสี่เม็ดต่อวัน
ครับ
สิบห้าวันเนี่ยมันจะสร้างเม็ดเลือดขาว ที เอช หนึ่ง
อืม
เพิ่มขึ้นสองเท่า ตัวไอ้เม็ดเลือดขาว ที เอช หนึ่ง เนี่ยมันก็กระตุ้นให้เม็ดเลือดขาวที่จัดการกับสิ่งแปลกปลอมให้ทำหน้าที่เร็วขึ้น
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นการจัดการกับสิ่งแปลกปลอมซึ่งเนื้องอกก็คือสิ่งแปลกปลอมนะครับ
อืมอืม
ก็ถูกจัดการได้เร็วขึ้นสองเท่านะครับในขณะเดียวกันก็มีการสร้างเม็ดเลือดขาว ที เอช สิบเจ็ด นะซึ่งก็มีประสิทธิภาพสูงกว่า
ครับ
ที เอช หนึ่ง ซะด้วยนะครับ
อืม
แล้วก็ ที เอช สิบเจ็ด ก็ไปกระตุ้นให้เม็ดเลือดขาวทั้งหลายแหล่เนี่ย องคาพยพของนักจัดการทั้งหลายแหล่ไปจัดการกับสิ่งแปลกปลอมนั้นนะครับ
ครับ
ด้วยการร่วมด้วยช่วยกันของ ที เอช หนึ่ง และ ที เอช สิบเจ็ด ในการกระตุ้นให้เซลล์เม็ดเลือดขาวจัดการกับสิ่งแปลกปลอมประสิทธิภาพของการจับจัดการให้มันหมดไปจะรวดเร็วจึงจึงเกิดขึ้นนะครับ
อืม
ก็ด้วยประสิทธิภาพของการจัดการกับสิ่งแปลกปลอมของแคปซูลนะครับ
ครับ
ยิ่งใช้มากก็จะยิ่งเร็วนะครับ
อืม
เราเคยได้ยินว่าคนที่เป็นก้อนใหญ่กว่านี้
ครับ
ภายในสองเดือนมันหายหมดเลยนะครับ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นก้อนเนื้องอก
ครับ
พังผืดหรือรวมทั้งช็อกโกแลตซีสต์ด้วย
อืม
หายหมดเกลี้ยงเลยเพราะเขาใช้เก้าแคปซูลต่อวัน
โอ้โห
นะครับ พอภายในเวลาสองเดือนก็แล้วเนื้องอกเขาใหญ่ด้วยนะครับ
อ่าฮะ
มันก็ก็หายไปอย่างรวดเร็วโดยสรุปแล้วผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตัวนี้ซึ่งเราเน้นว่าไม่ใช่ยา
อืม
ยิ่งกินมากเท่าไหร่มันก็ประสิทธิภาพสูงมาก
ครับ
แล้วด้วยความที่มันทำจาก มังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบัวบก
อืม
มันปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าอยู่ในวัฏจักรอาหาร แล้วเราก็มีการทดสอบในเชิงในเชิงทางการแพทย์แล้ว
ครับ
นะครับ ที่ศาสตราจารย์วัชระกสินเลิก พยายามอย่างยิ่งที่ตรวจดูว่ามันมีปัญหาหรือไม่
อืม
ก็สรุปว่าไม่ได้เป็นปัญหาใดๆ
ไม่มีผลข้างเคียง
เพราะฉะนั้นการที่กินมากเพื่อให้ได้เร็วนะครับแต่มันอาจจะเสียตังค์นะฮะ
ครับ
ก็ไม่เป็นไรในเสียตังค์ก็คือเสียตังค์ในเวลาที่น้อยวัน
อืม
มากกว่าเสียตังค์น้อยในเวลาที่มากวันเพราะมันจะทรมานมากกว่านะครับ
คือไม่เจ็บตัว ไม่มีสารตกค้าง
ครับ
แค่นี้ก็โอเคแล้วไม่ต้องเจ็บตัวในที่หมายถึงไม่ต้องผ่าตัด
ครับ
ค่ะ
ทุกคนคงไม่อยากเจอมีดหมอ ถูกไหมฮะ
ค่ะ
มีการตรวจยืนยันอีกครั้งหนึ่งหรือยังฮะ
ก่อน ก่อนเนี่ยก่อนสงกรานต์นี่ก็ไปตรวจอีกครั้งที่โรงพยาบาลของรัฐโรงพยาบาลเดิมที่ตรวจพบ
ก่อนสงกรานต์ อ่าฮะไปตรวจที่โรงพยาบาลแรกที่ตรวจพบ
ค่ะ
อ่าฮะ
ก็ไม่มีค่ะ
คุณหมอท่านเดิมไหมฮะ
ท่านเดิมค่ะ
คุณหมอสงสัยไหมฮะว่าเกิดอะไรขึ้น
ไม่ไม่ได้คุยมากเพราะหมอเขาเขารีบ เวลาตรวจเขาจะรีบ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 หมอของของรัฐ
อ๋อ อ๋อเป็นโรงพยาบาลของรัฐอ่าฮะ
เขาจะรีบเขาไม่ได้
อ่าแล้วพอเวลาผลออกมา
พูดคุยมากมาย ผลออกมาก็ไม่มีค่ะ
ต้องใช้
ไม่มีอีกเหมือนกัน
ค่ะไม่มีเหมือนกัน
ยืนยันแล้วอีกทีหนึ่ง
ค่ะยืนยัน
เอาละสบายใจคราวนี้โดยพฤติกรรมยังปวดท้องเวลามีประจำเดือนอีกไหมหรือว่า
ไม่มีแล้วค่ะตอนนี้ไม่มี
ไม่มีประจำเดือนแล้วหรือว่าไม่มีอาการปวดฮะ
ไม่ ประจำเดือนก็ไม่มีอาการปวดก็ไม่มีทุกอย่างหายไปหมดแล้ว
อ๋อ
อยู่สบายค่ะตอนนี้
ตอนนี้สบายมากแล้ว
ค่ะ
อือหืออาจารย์จะ
แข็งแรง
แต่แต่ก็อยากจะบอกว่า
เสริม
ก็ควรยังใช้แคปซูลต่อเนื่องนะ เพราะเราเป็นบุคคลพิเศษนะ
อืม
ที่เนื้องอกมันชอบในตัวเรา <laughs> ขึ้นมาเรื่อยๆ
เอ่อ
ก็ยังทานอยู่เป็นประจำค่ะวันละสอง
จะกินสองเม็ดสี่เม็ดต่อวันไปเรื่อยๆครับ
วันละสองเม็ดต่อวันค่ะ
คือควรจะถ้าเกิดในกรณีของบางท่านที่เคยมีประวัติเป็นเนื้องอกแล้วหายไปแล้วก็ควรจะรับประทานต่อเนื่อง
ก็เพื่อให้อายุถึงร้อยปี
อืม
ค่ะที่ก็อยากจะอยู่เป็นเพื่อนอาจารย์ก็เลยรับประทานทุกวันค่ะ
ครับครับ
โอ้โห ปากหวานอีกเลยนะครับอ้าวขอบคุณมากครับขอบคุณสองท่านครับ
Operation บิม หรือ Balancing Immunity นะครับ คือกระบวนการที่คณะนักวิจัย ได้ทำการสกัดสารสรรพคุณสูงจากผลไม้และธัญพืชของไทย มาผสมกันในลักษณะเสริมประสิทธิภาพ เพื่อให้ดูแลสุขภาพของร่างกายให้แข็งแรง ผลิตภัณฑ์อาหารจาก Operation บิม ไม่ใช่ยานะครับ จึงไม่ได้ไปจัดการกับอาการผิดปกติต่างๆในร่างกาย โดยตรง แต่ไปปรับระดับภูมิคุ้มกันของร่างกายให้สมดุล แล้วร่างกายก็ดูแล และจัดการกับอาการผิดปกติเหล่านั้น ตามธรรมชาติครับ